เทศกาลสงกรานต์นี้ถือเป็นปีแรกหลังเกิดสถานการณ์โควิด -19 ที่ทั่วประเทศจะมีการจัดงานกันอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้ง คนไทยจะได้เฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ไทยกันด้วยความสุขอิ่มเอมใจ และจากการเสนอสงกรานต์ในประเทศไทยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมของมนุษยชาติจากองค์การยูเนสโกในเดือนธันวาคมนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้จึงเน้นการเผยแพร่เอกลักษณ์ของประเพณีสู่สายตาชาวโลกภายใต้แนวคิดสืบสานสงกรานต์วิถีไทยร่วมสานใจสู่สากลส่งเสริมให้ทุกคนได้ย้อนกลับไปสู่วิถีสงกรานต์ที่เคยมีมาแต่ก่อนกาลโดยได้นำร่องจัดกิจกรรมเป็นต้นแบบเช่นการจัดพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปและพิธีรดน้ำขอพรศิลปินแห่งชาติสะท้อนถึงการเคารพเชิดชูความกตัญญูต่อผู้สูงวัย
ในสงกรานต์ปีนี้ก็จะเป็นปีสำคัญนะครับที่เราจะยกระดับสงกรานต์ไทยเป็นสงกรานต์ของคนทั้งโลก แล้วก็ถือว่าเป็นวันแห่งครอบครัว เป็นเทศกาลแห่งความสุขนะครับที่จะกลับไปขอพรคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาผู้มีพระคุณนะครับกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดสืบสานประเพณีหรือการจะเดินทางท่องเที่ยว ก็เป็นการท่องเที่ยวในวิถีของวัฒนธรรมไทยที่ส่งเสริมเศรษฐกิจของไทยด้วย แล้วก็สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกนะครับ
ขณะที่นายคเนศหรือรองเค้ามูลคดีศิลปินแห่งชาติประจำปี 2560 กล่าวว่าประเพณีสงกรานต์มีความงดงามพร้อมอวยพรคนไทยให้เป็นปีแห่งความสุข
เนื่องในเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับ ผมก็ขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่าให้มาแผ่วผ่าน ไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับทำอะไรก็แล้วแต่เล่นอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาทครับ เพราะความประมาทมันทำให้เกิดผิดพลาดได้ ก็ขอให้ทุกท่านไปกราบรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเพื่อเป็นสิริมงคลสนุกสนานกันตามสมควรครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านในวันสงกรานต์ครับ
สำหรับการจัดงานของกระทรวงวัฒนธรรมปีนี้ร่วมกับกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆประกอบด้วยการจัดงานที่วัดปทุมวนารามมีพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปพิธีรดน้ำขอพรคณะทูตานุทูตการแสดงทางวัฒนธรรมไทยการละเล่นเด็กไทยก่อเจดีย์ทรายถวายพุทธบูชาในวันที่ 13 เมษายนส่วนที่วัดสุทัศน์เทพวรารามมีกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 16 เมษายนมีการสรงน้ำพระพุทธรูปการแสดงทางวัฒนธรรม4ภาคงานสงกรานต์ริมคลองผดุงกรุงเกษมระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 เมษายนมีการสรงน้ำพระพุทธรูปการออกร้านอาหารไทยสินค้าทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นการแสดงพื้นบ้านพร้อมสนับสนุนสภาวัฒนธรรม 50 เขตในกรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมสืบสานคุณค่าสาระประเพณีสงกรานต์ขณะที่ส่วนภูมิภาคมีกิจกรรมหลักๆอาทิจังหวัดเชียงใหม่ขอนแก่นชลบุรีประเพณีก่อทรายวันไหลบางแสนประเพณีสงกรานต์พระประแดงงานเทศกาลมหาสงกรานต์แห่นางดานเมืองนครจังหวัดนครศรีธรรมราช นอกจากนี้ยังมีการจัดพิมพ์หนังสือประเพณีสงกรานต์ไทยอังกฤษ เพื่อเผยแพร่สร้างความรู้ประเพณีสงกรานต์ให้คนไทยและชาวต่างชาติได้รับรู้อีกด้วย มาริชโย รายงาน